สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน กับผม นาย nuttawat Phonmek ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ที่ยังไม่มีวิทยาฐานะ และดำเนินการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ในตำบลทุ่งรวงทอง รับเด็กโอกาส เด็กด้อยโอกาส สิบ ประเภทนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำนะครับ โรงเรียนของเราได้เน้นส่งเสริมเกี่ยวกับกระบวนการงานอาชีพ ในตำบลทุ่งรวงทอง ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นเกี่ยวกับข้าวนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ปลูกข้าวแล้วก็มีพันธุ์ข้าวเป็นของตนเองนะครับ อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทย ดังนั้นข้าพเจ้านะครับ อยู่ในกลุ่มสาระการงานอาชีพ ข้าพเจ้าได้มีกระบวนการเรียนการสอนนักเรียนนะครับ ในรายวิชาเกี่ยวกับงานธุรกิจ การขาย การตลาด เครื่องดื่มเชิงพาณิชย์ อุตสาหกรรมการเกษตร แล้วก็รายวิชาที่สำคัญก็คือเป็นรายวิชาโครงการตามรอยพ่อ ในกระบวนการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้เน้นให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมโรงสีข้าว กิจกรรมบีบน้ำมันรำข้าว กิจกรรมแชมพูและครีมนวดผมจากน้ำมันรำข้าว กิจกรรมโลชั่น ผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาดพื้น หรือและน้ำยาทำความสะอาดเกี่ยวกับจานนะครับ ผลิตภัณฑ์แชมพูจากน้ำมันรำข้าวได้รับผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับจำนวนสามดาว แล้วก็ได้ตีพิมพ์ในหนังสือนิตยสารนะครับ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ได้เข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการสกรีนแก้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีทักษะงานอาชีพนะครับ จากประสบปัญหาที่ผ่านมานะครับ นักเรียนนะครับยังขาดทักษะเกี่ยวกับการวางแผนเกี่ยวกับการมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ วันๆมาเรียนหนังสือโดยไม่มีเป้าหมายนะครับ ซึ่ง ทำให้นักเรียนนะครับมีขาดแรงจูงใจต่างๆนะครับแนวโน้มการพัฒนาตนเองก็อยู่ในระดับ ไม่ เท่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับดังนั้นข้าพเจ้า จึงได้ร่วมกัน พี แอล ซี กับกลุ่มสาระแล้วนำมาวิเคราะห์นะครับผลสรุปออกมาก็คือ นักเรียนยังขาดกระบวนการความคิดนะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการคิดอย่างมีเป้าหมายนะครับ ทั้งนี้สิ่งนี้เองนะครับจะเป็นกระบวนการ ที่ทำให้นักเรียนนะครับ เสริมสร้างให้นักเรียนได้มี อาชีพมีความคิดที่ดีมีเป้าหมายในในอนาคตต่อไปนะครับข้าพเจ้าจึงได้ ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการคิดต่างๆแรงจูงใจนะครับทัศนคตินะครับเสริมสร้างให้นักเรียนเนี่ย สอดแทรกเข้าไปในกระบวนการเรียนการสอน นะครับเสริมสร้างให้นักเรียน นะครับได้มีแนวคิดหลักคิดนะครับ การผสมผสานความคิดต่างๆถ้าสมมุติว่าเอาสมุนไพรไอ้ตัวนี้มาทดลองทำกับโลชั่นอย่างนี้มันจะเกิดอะไรออกมานะครับคือสิ่งต่างๆเนี่ยจะทำให้นักเรียนได้ สะสมประสบการณ์แล้วก็ฝึกให้นักเรียน มีความคิดนะครับใน ตามหลักคิดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่ง กระบวนการต่างๆนะครับ ยังไม่พอนะครับเรายังส่งเสริมให้นักเรียนนะครับได้ มีกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เป็นกระบวนการที่ให้นักเรียนนะครับได้มีภูมิคุ้มกันได้มีการวางแผนศึกษาหาความรู้สอดแทรกคุณธรรมเข้าไป นะครับอยู่อย่างพอเพียง เน้นให้นักเรียนเวลาถ้าจบออกไปแล้วนะครับมีหลักคิดที่ดีนะครับมีความพอเพียงที่พอประมาณนะครับพอสมดุลในการใช้ชีวิตนะครับซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์ในศตวรรษ นี้นะครับ ยังไม่พอ สภาวะเศรษฐกิจของโลกปัจจุบันนะครับยิ่งมีกระบวนการเงินเฟ้อมากขึ้นนะครับสิ่งนี้เองนะครับนักเรียนจะต้องตระหนักให้มากนะครับ การเป็นนักเรียนของพระราชานะครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบสี่จังหวัดพะเยานะครับได้รับ การอนุเคราะห์นะครับ จาก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนของเราจะต้องตระหนักนะครับในเรื่องของการมีจิตสำนึกนะครับการ ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือสังคมนะครับให้ เป็นเด็กที่ดีนะครับ จากการเรียนการสอนนะครับนักเรียนสามารถจะเน้นการปฏิบัติจริงนะครับเกี่ยวกับนักเรียนการต่อยอดอาชีพนะครับต่างๆนะครับการได้ฝึกทำแบบโลโก้ทำแบบโฆษณา การตลาดออนไลน์นะครับ และการได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับหรือแม้แต่การเขียนแผนในเชิงธุรกิจนะครับ การใช้ Business Model Canvas ตารางเก้าช่อง นะครับเราจะให้นักเรียนได้ฝึกวางแผนเกี่ยวกับการทำอาชีพการทำธุรกิจของตนเองนะครับโดยการจำลอง อาชีพใครอาชีพมันนะครับ จนทำเราได้รับนะครับ เราได้รับ เป็นศูนย์นะครับศูนย์โครงการนักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นะครับ โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นะครับที่ ได้มีกระบวนการเน้นให้นักเรียนได้มี คิด ทำได้ คิดคิดเป็นขายเป็นนะครับซึ่งเหล่านี้เองนะครับให้นักเรียนได้มีการพัฒนาต่อยอดในด้านอาชีพนะครับโดยเวลานักเรียนจบออกไปแล้วนะครับนักเรียน จะต้องพึ่งตนเองได้นะครับ ไม่ต้องหลั่งไหลเข้าไปในเมืองกรุงเยอะเข้าไปในเมืองกรุงมากๆขึ้นนะครับนักเรียนสามารถอยู่ที่บ้านประกอบอาชีพอิสระได้โดยไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองนะครับ เป็นการสร้างเสริมให้นักเรียนนะครับมีความคิดมีการพัฒนามีงานอาชีพนะครับเพื่อที่จะรองรับเป็นธุรกิจของตนเอง แบบง่ายๆเมื่อเวลานักเรียนจบออกไปแล้วนะครับ ข้าพเจ้ามีความคาดหวังนะครับสิ่งที่ข้าพเจ้ามีความสุขที่สุดก็คือเห็นรอยยิ้มของนักเรียนเมื่อนักเรียนจบออกไปแล้ว แล้วกลับเข้ามาเที่ยวหาโรงเรียนมีงานมีงานทำมีธุรกิจเป็นของตนเองมีความความคิดมีภูมิฐานเป็นผู้ใหญ่ขึ้นซึ่งข้าพเจ้าได้ เห็นเด็กหลายๆคนที่กลับเข้ามา หรือแม้แต่ข้าพเจ้าได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียนข้าพเจ้าก็เจอศิษย์เก่านะครับบางคนก็จะมีร้านกาแฟเป็นของตนเองบางคน ก็จะมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆเป็นของตนเองซึ่งเป็นธุรกิจในครอบครัวซึ่งข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจ เป็นอย่างมากที่ได้เห็นเด็กๆพวกนี้เมื่ออยู่ในของเราแล้วแล้วก็ เติบโตออกมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตและช่วยเหลือสังคมต่อไป ก็วันนี้ข้าพเจ้าก็ ขอลา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ครับ